ให้มาเจ็ดห้าแล้ว เม็ดเดียวด้วย
เม็ดเดียวเจ็ดห้านะครับ เอฟ ซี
แมนไม่หลายตัว
ไปซื้อ
ถูกคือถูกผิดคือผิดไปเลย
ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ถึงไม่ตักบาตร มันเข้าพรรษาก่อนที
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นถ้าอยากให้ตักบาตร หรือจะอุทิศบุญสำหรับผู้ที่เขาร่วมสร้างใช่ไหมล่ะ
ครับ
อุทิศบุญให้กับเหล่านาคาทั้งสี่ตระกูลก็
ดูทันวันนี้เดินทางมาที่ตำหนักปู่เทพ ห้วยทับทันนะครับ ที่ มังกรพันปีนะครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้นะครับมาตามเลขปู่งวดที่แล้วปู่ไม่ได้ปล่อยนะครับงวดนี้ ปู่ปล่อยแล้วนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับปู่สวัสดีครับ
สาธุครับเจริญสุขครับเอฟ
ครับ
ซี ขุมทรัพย์ พญานาค
ครับ
ทิศพันธ์เนาะ
ครับผม
เนี่ยของดีดูเอาส่องไปใกล้ๆซิซูมซูมดีๆซิ
ซูมดีๆนะครับ เอฟ ซี ปู่ปู่ว่าซูมดีๆของดีดูเอานะครับเดี๋ยวถ้ารู้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยว
แมน
ถามปู่นะครับมีเด้อ เอฟ ซี นะครับ
เห็นตัวเลขอะไรมั่ง
แคปหน้าจอไว้ดู เอฟ ซี เห็นตัวเลขอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ต่อนะ เอฟ ซี ดูเอาบางครั้งอาจจะได้เห็นตัวเลขขึ้นเมืองเกิ้งถูกหวยก็ได้เด้ในงวดนี้นี่ เนาะ
ขอสำรวจรอบ มังกรก่อนนะครับ อ่างน้ำมนต์มังกรพันปีก่อนนะครับ
นี่จะให้แนวทางอยู่ พร้อมนะ ให้แนวทางไปก่อนตัวหนึ่งเลยแหละ
โอน เอฟ ซี ครับ
คู่หนึ่ง
โอเคครับปูเป็นทางการทางนี้ เหมาแนวทางกับปูเลยตอนนี้
เมา
ครับ
เมาเลยเนาะ
ครับเป็นฝัน
ครับ เป็นเลขท้าววิรูปักโขเด้อ
ครับ
ฝากถึงสายมูเตลู ไม่ว่า เอฟ ซี ของมณีกับขุมทรัพย์เนาะ
ครับ
สำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาเนาะ ทิศพันธ์เนาะ
ครับผม
นะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พี่น้องซื้ออะไรก็ได้เด้อ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้าฟันไปที่เลขห้าเลย ห้าเนี่ย ห้าอยู่ที่ หลักหน่วยเลยท้ายสุดห้า ห้าอยู่ท้ายสุด ชอบห้าอยู่ท้ายสุดก็คือเลขที่ชอบก็คือเลขท้าววิรูปักษ์ก็คือเจ็ดห้า แบบไม่อ้อมค้อมเลย ให้เม็ดเดียวนะครับเจ็ดห้าเลย ส่วนห้าเจ็ดพี่น้องกลับนิดๆกลับเอานิดๆแต่เจ็ดห้าก็ เอาตรงๆไปเลย
ครับเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเอาตรงๆไปเลยเดี๋ยวได้ นะครับ พี่ขุมทรัพย์ เดียวได้
เดี๋ยวได้
เดียวได้เลย เจ็ดห้าไม่ใช่ว่าเดี๋ยวได้นะ
ตัวเดียว
เดียวแต่ละสำนักได้เลย
ครับ
ที่เขาบอกว่ามา สำนักไหนก็แล้วแต่ ที่เขาพูดกันว่าสำนักไหนก็แล้วแต่มาเดี่ยวกันเลยแต่ปู่เทพ ยอมรับมา คุณก็ให้เม็ดเดียวเหมือนเหมือนปู่เทพไหม เจ็ดห้าเลยนะครับ เม็ดเดียว
เจ็ดเม็ดเดียวบนล่างก็ได้
แมน เม็ดเดียวเลยเดียวเลย ท่านพูดท่านพูดมาผมรับนะครับเม็ดเดียว นะครับ ขอท้าทุกสำนักในประเทศไทย ขอท้าทุกสำนักในจอสีเกตอย่าพูดคำนี้เด้เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือหลังคายังมีนกกระจอกเด้ ไม่ใช่ว่าท่านเข้าไปนั่งใน เขาเรียกว่านั่งในกระด้งแล้วจะยกตัวเองขึ้นได้ยกขึ้นไม่ได้เด้มันมีเข้ามีหลุดนะครับ มันมีเข้ามีหลุดทุกท่าน ถ้าปู่เทพรู้หวย สิขายหน้าสื่อเลยเด้ นะครับสิขายหน้าสื่อเลย พี่ทิพันธ์มณีทั้งเลขปู่เทพ อาจจะไปตรงกับความฝันท่านเนาะ อาจจะไปตรงกับความคิดท่านว่างวดวันที่สิบหกสิงหาเนี่ย เลขปู่เทพเจ็ดห้ามันตรงความฝันแท้ว่าใช่ไหมล่ะเอาก่อนนะ ยังไงก็สนับสนุนรัฐบาลด้วย เย็นนี้ ฝาก เอาไว้ฝากเอาไว้สำหรับ ผลการเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดที่สิบหกเด้อ ห้าเจ็ดกลับให้น้อย แต่ว่าเจ็ดห้าฟาดให้แรงๆอยากได้สามตัวเอาอะไรเข้าก็ก็ต้องรอดูก่อน เพราะว่าปู่ฝันว่า ท้าววิรูปักโขเป็นงูตัวใหญ่ มาบอกว่าเจ็ดห้า ส่วนมากของปู่เทพเนี่ยมันจะลดแต้มหนึ่งตลอดเลย นะครับส่วนว่าเจ็ดห้าอย่างเงี้ย ถ้ามันมามันก็เป็นเจ็ดสี่อย่างเงี้ย เมื่อกี้ฝันอยู่ ว่าว่าจะบอกถ้าบอกไปก็ สี่เจ็ดมันก็ไม่ถูกมันก็ออกสี่หก งวดก่อนก็ให้สามเจ็ดมันก็ออกสามหก นะครับแต่งวดนี้เดี่ยวได้แล้ว จับจุดได้แล้ว เดี่ยวได้เลยพี่น้องไม่ต้องลงเด้อ ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องเป็นเจ็ดหกไม่ต้องเป็นเจ็ดสี่ เอาเจ็ดห้าตรงๆเลย นะครับ ปู่เข้าพรรษาแล้ว ไอ้หนูเอ้ย ตอนไหนเองจะตักบาตรตักบาตรสารสักทีวะ เนี่ยเดี๋ยวก่อนสิปู่ ถ้าปู่แท้ของแท้มากๆเลยเนี่ยบอก เอฟ ซี หน่อยสิเวลาพี่ๆ YouTube เขามาทำมาทำคลิปอ่ะ ให้โชคลาภเขาหน่อยสิ งั้น เอาไปเลยเจ็ดห้า ผมก็เลยมีความมั่นใจก็เลยย้ำผมบอกว่าเดี๋ยวได้เด้อไอ้น้อยน้อย เดี๋ยวได้ เดี่ยวได้ปู่เทพก็เดี่ยวไปเลยมานะครับถึงคลิปนี้จะปล่อยออก ก็กราบขออภัย ครูบาอาจารย์ที่ ฟังปู่เทพพูด อย่าโมโหโกธาให้ปู่เทพนะ ที่ปู่เทพน้อมรับคำท้าทายท่านไม่ใช่ความผิดของ YouTube นะครับ เป็นความผิดของปู่เทพเองที่รับไม่รับไม่ได้เด้ถ้าเราไม่รับเขาจะหาว่าเราป๊อตนะครับก็เลยให้แนวทาง นะครับ เวลาคุณพูดเนี่ยพูดออกไปแล้วเหมือนเราบ้วนน้ำลายนะมันกลืนกินไม่ได้เด้ ใช่ไหม นักพูดพระเหมือนกัน เวลาเราพูดไปต้องคำนึงถึงครูบาอาจารย์ทุกช่อง ที่เขาไปทำคลิป คนดูทั้งประเทศเด้ คนดูทั้งประเทศถ้าเราไม่ศรัทธาในตัวองค์นาคราช ท่านก็อย่าหนัก ที่มี นาคราชเด้ มันจะติดกรรมสำหรับท่าน นะครับฝากไว้เป็นการบ้าน ฉะนั้น งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม ซื้อหยังก็ได้ นะครับซื้อหยังก็ได้ คอยมิหา จัดไปให้เต็มเลยซื้อหยังก็ได้คอยมิหา เจ็ดหานะครับ หากแม้นบางพูดไป อาจจะกระทบก็ขออภัยครูบาอาจารย์ทุกท่าน ถ้าครูบาอาจารย์ท่านใดไม่ได้พูด ปู่เทพก็ขออภัย ไว้ณโอกาสนี้หากแม้นครูบาอาจารย์ใดท่านพูด ส่งตัวแทนมาเดี่ยวกันตรงนี้เอาเงินมาวางเลยครับตัวเดียว คู่เดียวปู่เทพให้ไปแล้วเจ็ดห้า บาทหนึ่งก็ได้ นะครับสองบาทก็ได้ <laughs>
มั่นใจเต็มๆมาปู่เจ็ดห้า
มั่นใจมากเลย มั่นใจมาก
เจ็ดห้านี่ยังไงก็
แมน
กล้าท้าเลย
กล้าท้าสำนักที่เขาท้าครูบาอาจารย์ทุกคนเลยหมอบหมดเลยครูบาอาจารย์ทั้งประเทศไทย ทำเป็นหยังจังอย่างแท้ให้แนวทางบรรดา YouTube เข้าไปเหอะ ให้บรรดา แนวทาง เอฟ ซี เข้าไปเหอะบางครั้งคนเขาดูเหมือนละครนะ
ครับ
ใช่ไหม เหมือนละครถ้าจริงก็อนุโมทนาบุญไป ใช่ไหมล่ะ ของใครของมันบุญใครบุญมันขุมทรัพย์
ครับไทยปู่ถูกต้อง
ใช่
ที่ปู่ฝันก็คือฝันปู่วิรูปโคใช่ไหม
ใช่
ที่สร้างอยู่ที่นี่
ตรงนี้เลย
ท่าน
บอกว่าทำไมไอ้หนู
โอน เอฟ ซี เนาะ
แมน
ปู่บอกว่าเจ็ดห้าตัวเดียวทาถ่าย
ท้าทายได้ด้วย
ท้าทายได้ด้วยนะครับ
ครับยอมรับเลยยอมรับคำท้าด่วน นะครับได้เลย
เจ็ดห้า เจ็ดห้าตัวเดียว
แมนจะไม่ให้เรา ให้แนวทาง เอฟ ซี ได้ยังไง
ครับ
เราก็ต้องให้ว่าเราเคยให้มา บอกว่าสำนักทุกสำนักหยุดไม่ต้องให้เดี๋ยวเตะทิ้ง โอ้ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้คำพูดมันรุนแรงแล้วพี่ๆ YouTube เขาจะมาถ่ายคนนั้นก็ไม่กล้าออกหวย คนนี้ก็ไม่กล้าออกหวย กลัวเขาเตะทิ้งอ่ะ ไม่ได้
ครับเป็นแนวทางนะปูเรา
เป็นแนวทาง
ครับ
ผมไม่ได้ว่าบีบบังคับสำนักท่านให้เสื่อมเสียท่านพูดเอง ในทุกช่องเขาคงรู้ว่าใครพูดนะครับแต่พวกท่านไม่พูดขอปู่เทพเป็นตัวแทน พูดให้ก็แล้วกันผมเป็นครูบาอาจารย์มาเนี่ยเกือบจะห้าสิบปีแล้ว ไม่เคยมีอาจารย์คนใดท้านะ ไม่เกิดมาไม่เคยมี ที่จะพูดย่ำยีให้เสื่อมเสียสำนักโน้นสำนักนี้ไม่มี นะครับไม่เคยก้าวก่ายนะครับ ก็แล้วแต่ท่านมีครูบาอาจารย์ที่อบรมท่านดีผมก็มีครูบาอาจารย์มีหลวงปู่หลวงตาอบรมผมดีผมไม่เคยให้ร้ายกับครูบาอาจารย์ทุกคนนะครับ
ครับ เอาเป็นว่าท้าได้เลยเจ็ดห้าปู
ท้าได้เลยเงินมาวางกันเลยครับ
ห้า
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ท่านก็เม็ดเดียวเหมือนกัน ท่านแน่จริงอย่าให้หลายตัว
ครับสุดท้ายนี้ปูมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ
ครับฉะนั้นหากแม้นคำพูดปู่เทพพูด หรือรุนแรงไป กระทบ เอฟ ซี ของครูบาอาจารย์ท่านนั้น ปู่เทพ ขอน้อมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว อย่าดราม่า ช่องขุมทรัพย์พญานาคเด้อเพิ่นมาทำคลิปเพิ่นไม่รู้หรอกว่าปู่เทพจะพูดคำนี้ นะครับแต่ปู่เทพก็พูดไปแล้วรับ ไม่ผิดนะครับ
ครับเพราะขุมทรัพย์เขาไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร
แมนไม่รู้หรอกเขาถ่ายคลิปไปแต่ว่าในโลกออนไลน์มันมีนะครับ
ครับผมเอา ครับ
ครับไม่เป็นไร
ครับขอบคุณปู่เทพอีกครั้งหนึ่งนะครับเอฟ
สาธุครับ
ซีใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณครับผม
สาธุครับเจริญสุขครับ